ครับพร้อมครับ
อ่ะครับพี่ก้าพูดถึงการมาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้กับการบวงสรวงในครั้งนี้ครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก่อนอื่นเลยต้องบอกกันเลยนะครับว่า Star Halo Entertainment ขออนุญาตครับก่อนอื่นเลยต้องบอกกันเลยนะครับว่า Star Halo Entertainment นะครับเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มเพื่อนนะครับผมของ คนรุ่นใหม่นะครับที่อยากจะทำบริษัทสตาร์ทอัพที่มีการผลิตเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่ ทันสมัยนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็มีคุณภาพได้มาตรฐานนะครับเพื่อยกระดับนะครับ สื่อบันเทิงไทยนะครับให้ไปสู่ระดับสากลเลยนะครับเพราะเราเห็นโอกาสนั้นอีกมากมายทีเดียวนะครับผมก็เป็นการรวมตัวกันเพราะว่าอยากจะผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ เนื้อหาที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่แค่ซีรีส์ซึ่งเป็นเรื่องแรกที่เราทำเท่านั้นนะครับสำหรับ Star Halo Entertainment นะครับแต่ว่าเรายังทำทั้งอาจจะเป็นละครทีวี ละครโทรทัศน์นะครับหรือว่าจะเป็นภาพยนตร์นะครับหรืออาจจะเป็นรายการในอนาคตที่เราก็มองเอาไว้นะครับผมรวมถึงหน้าที่ของเรานะครับในการ ดูแลบ่มเพาะและพัฒนาศิลปินด้วย ทั้งหมดนี้คือ Star Halo Entertainment นั่นเองนะครับผม
พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับเป็นอะไรยังไงครับเป็นการรวมตัวอะไร
ครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมกับ House of Star The Series นะครับผมก็เป็นเรื่องราวจากทีมผู้บริหารเลยนะครับผมก็ต้องบอกอีกนะครับว่าทีมผู้บริหารเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานนะครับในวงการบันเทิงเนี่ยทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าเนี่ยมามากกว่า 10 ปีแล้วนะครับดังนั้นพวกเราเนี่ยต้องบอกว่าผ่านอะไรมามากพอสมควรทีเดียวนะครับผมก็ได้เจอได้ประสบได้พบนะครับทั้งบุคคลทีมงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งปกติเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้ว ในรูปแบบของ gossip นะครับในการพูดคุยในการเมาส์ในวงเพื่อนๆนะครับทีนี้พวกเราอยู่เบื้องหลังกันมา
ใช่
10 ปี เรารู้สึกว่าเราอยากนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับนำเสนอออกมาจากเบื้องหลังมาสู่เบื้องหน้าบ้าง ให้คุณผู้ชมนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยได้ทราบเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ แน่นอนว่าพอพวกเราอยู่กันมา 10 ปีนะครับเราก็จะทราบทุกซอกทุกมุม ทราบเรื่องจริงเพราะที่เมาส์กันมันบางทีมันเป็น word of mouth มันเป็น gossip ที่เราคุยกันไปเรื่อยๆนะครับแต่เนี่ยแหละมันคือเรื่องจริงเลยจากตัวจริงที่อยู่ด้านในแล้วก็จะนำเสนอออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับผม
จริงๆเราจะตีแผ่ด้านไหนครับมุมใสๆหรือว่ามุม dark
แน่นอนครับเข้ากับธีมของเรื่องเลยเนาะพี่อาร์ตก็คือเรื่องราวเนี่ยผู้คนนะครับเราจะมีทั้งดีและไม่ดี
ใช่ครับ
เรื่องที่ไม่ดีเราก็นำเสนอครับเรื่องที่ดีเราก็นำเสนอด้วยเพื่อให้ร่วมยินดีกัน แต่แน่นอนว่าเรื่องราวที่ไม่ดีเราก็จะสอดแทรกข้อคิดดีๆ เข้าไปอีกนะครับผมซึ่งก็นำมาสู่เนื้อเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้เลยกับ House of Star The Series นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันไม่ได้ขาวที่สุด ขาวบริสุทธิ์สะอาดหมดจด หรือว่าดำมืดจนไม่มีแสงสว่างหลงเหลือเลยอยู่ในคนคนนั้นนะครับจริงๆแล้วโลกของเราเนี่ยมันจะมีโทนสีเทาอีกมากมาย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเทาอ่อน เทาเข้มขึ้นมา เทากลางๆหรือว่าจะมีกี่โทนก็แล้วแต่เขาบอกว่ามีเป็น10
เอาสว่าง
ล้านโทนเลยนะครับที่มันก็ประดับประดาโลกใบนี้ให้สวยงาม เช่นเดียวกันก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ข้อคิดจากซีรีส์เรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับว่าเอ้ยอย่ามองโลกใบนี้เป็นขาวกับดำให้มองตามความเป็นจริง แล้วก็ให้ enjoy และมีความสุขนะครับกับการใช้ชีวิตอยู่กับโลกที่มันก็เต็มไปด้วยสีเทาที่มันมีเฉดสีต่างๆที่สวยงามมากมายครับ
อ่ะอย่างผู้กำกับเป็นยังไงบ้างมากำกับน้องๆเรา
ครับ
ก็
เป็นเรื่องแรกครับก็ตื่นเต้นครับที่ได้โอกาสจาก Star Halo มาแล้วก็พอคุยแล้วก็แนวทางเรามองไปที่ทางเดียวกันว่าเราจะทำซีรีส์วายแต่แบบให้มันแบบแปลกใหม่มากขึ้น แล้วก็การดำเนินเรื่องของเราอะครับเราดำเนินด้วยการแบบใช้กฎเป็นกรอบในการเล่าเรื่องเท่ากับว่าเรามีกรอบไว้ให้แบบเป็นตัวนำเนินเรื่องอยู่แล้ว ซึ่งกฎเนี่ยมันก็มีทั้งหลายมุมมองว่าคนจะมองกฎนี้เป็นไปทางไหน ผมว่าการดำเนินเล่าเรื่องแบบนี้มันน่าสนใจ มันมีแบบตัวละครที่อย่างหลาย ๆ คู่หลาย ๆ คนที่มี ทั้งตัวผมก็ท้าทายและตัวเด็ก ๆ ทุกคนมีบทบาทให้ท้าทายมากขึ้นครับ
ครับ ได้พี่น้องเด็ก ร่วมด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
ยินดีมาก
พี่เอกเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มาเจอน้องๆเด็กรุ่นใหม่นักแสดงรุ่นใหม่รวมถึงพี่โป้
<laughs> ยินดีมากจริงๆครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ก็ได้คุยกับผู้กำกับ แล้วก็ได้คุยกับทีมผู้บริหารก็มองเห็นถึงความตั้งใจของเขา ที่ก็อยากจะทำงานออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าดีแค่งานของเขา แต่เขาอยากจะ ลงไปถึงรายละเอียดว่า จริงๆแล้วเนี่ยกว่าทุกขั้นตอนที่มันจะมาถึงตรงนี้มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งมันจะถูกถ่ายทอดและนำเสนอออกมาในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นงาน ซีรีส์เรื่องแรกของเขาเนี่ย ที่มองเห็นตรงนั้นก็เลยโอเค เราทำงานด้วยกัน ก็คือ ไปเรียกว่าคลุกกันมาตั้งแต่ ไปเจอน้องๆเลย ไปเริ่มทำความรู้จักกันไป outing ด้วยกันไปเวิร์กช็อปด้วยกัน จนกระทั่งเรา รู้เขาในฐานะที่เขาเป็นบุคคลในชีวิตจริง แล้วก็รู้เขาในฐานะที่เขาเป็นตัวละครได้ถ่าย pilot มาด้วยกันอย่างเงี้ยจนถึงวันนี้ก็บอกว่า การทำงานน้องๆทุกคนคงจะรู้ดีว่าการทำงานที่ยากที่สุดคือการทำงานกับคน ซีรีส์เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน ยังไม่อยากให้ใครตัดสินใครว่าเป็นยังไง เพียงแค่จากข่าว gossip ที่เราฟังมา หรือจากฉากหน้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เขามีเหตุผลเบื้องหลังมากมายว่าทำไมเขาถึงกระทำแบบนั้น ซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้มันจะนำเสนอว่าเพราะอะไร แต่ละคนถึงมีความหลากหลาย การกระทำของเขาคือแตกต่างกันเพราะอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆและทีมงานทุกคน แล้วก็ฝากทั้งสื่อมวลชนทุกท่านติดตามด้วย แล้วก็ช่วย กระจายข่าวให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
จบแล้วเลย
เหมือนจบแล้วแต่จริงๆแล้ว
เหมือนสรุปว่า
เหมือนจบเลย
ตัวน้องพี่โป้ตัวแทนนักแสดงหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับได้มาร่วมกับพี่อาร์
ได้ร่วมงานกับพี่รัฐเก้าเป็นไงก่อน
ครับบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะครับ ตอนแรกที่ได้อ่านบทแล้วก็แบบรู้ว่าโปรเจกต์นี้มีเรื่องราวยังไงบ้าง ก็รู้สึกว่า ว้าวมัน โหดมากๆจริงๆ ที่แบบมันมีความท้าทายหลาย ๆ อย่างเยอะมากๆ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมโปรเจกต์
น้องคนนี้หน่อยไหมครับแบบว่าเป็นตัวแทนของนักแสดงรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆให้ติดตามซีรีส์
ครับก็ก่อนอื่นก็เป็นเกียรติเหมือนกันครับที่ได้ มาร่วมเป็นนักแสดงในซีรีส์เรื่องนี้เนาะแล้วก็พี่ๆทุกคนก็คงคิดเหมือนกันว่าเป็นเกียรติมากๆมีทั้งรุ่นใหญ่อย่างพี่โต้งได้ร่วมงานกับผู้กำกับได้ร่วมงานกับพี่ๆทีมงานหลายๆคนอย่างนี้ครับก็ ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสพวกผมได้มาเป็นนักแสดงในเรื่องนี้เนาะแล้วก็อยากฝากทุกคนครับฝากติดตามซีรีส์ House of Stars เรื่องนี้นะครับก็ควรจะทำออกมาให้ดีที่สุดตั้งใจกันเต็มที่อยู่แล้วครับขอบคุณ
ครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้นะครับก็มีช่องทางการติดตามนะครับในแพลตฟอร์มโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยหลายช่องทางด้วยกันนะฮะช่องทางเราอยู่บนนั้นหมดเลยนะครับก็สามารถ search ได้เลยนะครับกับ Star Halo Entertainment นั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับมา enjoy นะครับมาชื่นชมความจริงของโลกใบนี้นะครับกับความงามของสีเทาหลากสีกันนะครับเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับจะได้ข้อคิดดีๆอีกมากมายทีเดียวจาก House of Star The Series นะครับกับ Star Halo Entertainment ครับฝากไปด้วยครับ อะไรนะครับ ให้พี่อาร์ตแล้วกันใช่
กำหนด on air นะครับ
พฤษภา
ตอนนี้กำหนด on air EP แรกนะครับ วันที่1พฤษภา
ครับ
วันที่1พฤษภาครับฝากติดตามทางช่องวันนะครับ
ครับ
1พฤษภาทางช่องวัน ไม่นานเกินรอแน่ครับ1พฤษภาแป๊บเดียวเท่านั้น ขอบคุณครับ